บางครั้งเราก็ต้องขอบคุณคนเลวๆที่ทำให้รู้ว่านั่นคือแบบอย่างที่เราไม่ควรทำตามเรื่องราวของชายหนุ่มผู้มีการศึกษาที่ต้องมาใช้ชีวิตกับชนเผ่าเร่ร่อนบนทุ่งกว้างแต่แล้ววันหนึ่งเขาก็ได้แอบเก็บลูกหมาป่ามาเลี้ยงเนื่องจากทางการพยายามกวาดล้างหมาป่าเพราะมันเป็นศัตรูกับการใช้ชีวิตของมนุษย์แล้วเรื่องราวการเลี้ยงแบบหลบๆซ่อนๆจะไปรอดหรือไม่เรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดีทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอเพื่อนรักหมาป่าสุดขอบโลกให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดาหากคุณเป็นคนที่ชอบเคี้ยวกินจุกกินจิกกินแบบตายอดตายอยากเราขอเสนอขนมขบเคี้ยวที่จะทำให้คุณเคี้ยวจนเมื่อยกรามเม็ดมะม่วงหิมพานต์บ้านน้องชารีฟมีทั้งแบบอบเกลือเคลือบน้ำตาลคั่วติดเปลือกแบบใบอีกทั้งยังมีกะละแมหลากรสกล้วยไข่ฉาบหลากหลายสไตล์และขนมปั้นกลีบไส้ปลาแสนอร่อยกินกินไปเถอะครับความอ้วนค่อยลดพรุ่งนี้มีลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปคำเตือนคลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนังแล้วข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนังถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆก็ขออภัยด้วยเพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟังเรื่องราวเริ่มขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งอยู่ในช่วงจุดเริ่มต้นการปฏิวัติวัฒนธรรมของสาธารณรัฐประชาชนจีนโดยที่ท่านผู้นำอย่างเหมาเจ๋อตุงต้องการที่จะให้นักศึกษาและเหล่าปัญญาชนทั่วประเทศจีนกระจายจำนวนและใช้ชีวิตแบบชนชั้นกรรมชีพเพื่อขัดล้างความคิดแบบศักดินาและหล่อหลอมชาวจีนให้เป็นปึกแผ่นมันจึงทำให้เหล่านักศึกษามากมายต้องแตกกระจายตัวไปตามพื้นที่ต่างๆรอบประเทศแล้วก็รวมทั้งสองเพื่อนซีนักศึกษาจบใหม่คนซ้ายชื่อหยางคนขวาชื่อเฉินและเฉินก็คือพระเอกของเรานะครับหลายวันผ่านไปสองเพื่อนซีก็เดินทางมาถึงแถบตะเข็บชายแดนมองโกเลียโดยที่เจ้าหน้าที่คนนี้ที่ชื่อเปาก็ได้นำทางเขาทั้งคู่มาจนถึงเผ่ามองโกเลียตะวันตกและคนนี้ก็คือหัวหน้าเผ่าเขามีชื่อว่าปีริกหรือที่ชาวเผ่าทุกคนเรียกเขาว่าอาปาที่แปลว่าท่านผู้นำซึ่งปีริกก็จำเป็นที่จะต้องทำตามคำสั่งแบบเลี่ยงไม่ได้เขาก็เลยบอกให้สองหนุ่มเข้ามาพักที่กระโจมของลูกชายของเขาเอออยู่ดีๆก็มีคนมาเป็นภาระเพิ่มหกเดือนผ่านไปพระเอกกับหยางก็กลมกลืนกับเผ่านี้เพราะว่าเขาทั้งคู่สามารถปรับตัวและช่วยเหลืองานเลี้ยงสัตว์ของเผ่านี้ได้เป็นอย่างดีซึ่งตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของหยางที่จะต้องดูแลฝูงแกะต่อจากพระเอกแต่วันนี้พระเอกก็เลือกจะใช้เส้นทางลัดในการกลับที่พักโดยที่ปีริกหัวหน้าเผ่าก็เคยเตือนแล้วว่าอย่าใช้เส้นทางนี้แล้วมันก็ทำให้เขามาเจอฝูงหมาป่าที่กำลังจ้องมองอย่างกับว่าหมากับพระเอกคืออาหารเดินได้นะครับแมงคนนาแดกพระเอกที่เห็นแบบนั้นก็กลัวแบบขี้หดตดหายแต่เขาก็สามารถรวบรวมสติดึงโกลนม้าที่เป็นแผ่นเหล็กทั้งสองข้างขึ้นมาและทำการเคาะรัวๆเพื่อให้เกิดเสียงดังซึ่งมันก็ได้ผลเพราะฝูงหมาป่าหิวโซพวกนี้ก็ตกใจและพากันวิ่งหนีห่างจุกตัวไปซะอย่างนั้นแต่ถึงพระเอกจะรอดจากการโดนแดกมาได้เขาก็ขี่ม้าวนอ้อมฝูงหมาป่าจนทำให้เขาต้องกลับดึกกลับดื่นขนาดนี้แมงแวนอ้อมเขาและในคืนนั้นพระเอกก็ได้เล่าเรื่องที่เขาเกือบจะโดนหมาป่าแดกให้ปีริกฟังปีริกที่รู้แบบนั้นก็เลยพาพระเอกมาดูวิธีการล่าของพวกหมาป่าซึ่งเขาได้เล่าว่าหมาป่าพวกนี้มันฉลาดและทำงานกันเป็นฝูงและในตอนนี้หมาป่าพวกนี้ก็กำลังซุ่มดูฝูงละมั่งที่กำลังกินหญ้ากันอย่างเพลิดเพลินโดยที่พวกหมาป่าก็ไม่ได้รีบร้อนจะจู่โจมฝูงละมั่งฝูงนี้ทันทีนั่นก็เพราะมันรอให้ละมั่งกินหญ้าจนอิ่มจนทำให้ไม่สามารถหนีพวกมันได้เนื่องจากอิ่มเกินไปเออขุนให้อ้วนก่อนค่อยเชือดและพอถึงเวลาที่ละมั่งอิ่มแบบพุงกลางหมาป่าก็เริ่มวิ่งต้อนละมั่งอ้วนตูตาทันทีแต่มันก็ไม่ได้ไล่ต้อนเพื่อกินอิ่มแค่มื้อเดียวเพราะหมาป่าพวกนี้ก็ไล่ต้อนละมั่งอ้วนตูตาลงไปในบ่อหิมะเพื่อเก็บไว้กินตลอดหน้าหนาวอันยาวนานต่อไป แม่งไล่ทีเดียวคุ้มเวลาต่อมาปีริกก็พาพวกชาวบ้านมาที่บ่อหิมะนั่นก็เพราะว่าเขารู้ว่าละมั่งแช่ฟิตที่พวกหมาป่ากักตุนเอาไว้อยู่ในนี้และก็จริงๆนะครับชาวเผ่าทุกคนก็สามารถขุดละมั่งแช่ฟิตขึ้นมาได้มากมายแต่พวกเขาก็ไม่ได้ขุดขึ้นมาจนหมดนั่นก็เพราะต้องเหลือไว้ให้หมาป่ากินบ้างเพื่อที่หมาป่าพวกนี้จะได้ไม่อดอยากและเปลี่ยนทิศทางมาโจมตีสัตว์เลี้ยงของพวกเขาและอีกสักพักพวกชาวบ้านก็เอาละมั่งแช่ฟิตมาขายในเมืองมันทำให้ไอ้แว่นคนนี้ที่เป็นชาวเผ่ามองโกตะวันออกเห็นและอยากจะรู้ว่าพวกตะวันตกได้ละมั่งแช่ฟิตมาจากไหนมันก็เลยมาตีซีไอซาซึ่งเป็นชาวเผ่าตะวันตกเพื่อถามว่าเขาเอาละมั่งแช่ฟิตมาจากตรงไหนซึ่งไอซามันก็ดันบอกเพราะไอ้แว่นให้วิทยุแลกกับการบอกความลับเออโคตรจะขมนั่นแหละครับในคืนนั้นไอ้แว่นแห่งเผ่าตะวันออกก็เกณฑ์คนมามากมายเพื่อช่วยกันขุดละมั่งแช่ฟิตจนทำให้ละมั่งแช่ฟิตที่หมาป่ากักตุนเอาไว้โดนขนไปจนเกลี้ยงแม่งเหลือแต่หิมะให้กูแดกวันต่อมาเจ้าหน้าที่เป่าก็ได้พาฝูงม้าของทางการมาให้กับเผ่ามองโกตะวันตกเลี้ยงซึ่งชาวเผ่าทุกคนก็ไม่อยากจะเลี้ยงแต่ก็ต้องเลี้ยงเพราะโดนบังคับปีริกก็เลยให้ลูกชายของเขาที่ชื่อปาถูเป็นคนดูแลฝูงม้านี้แล้วก็ให้ไอซาที่เมื่อวานเพิ่งจะบอกความลับบ่อแช่ฟิตละมั่งเป็นผู้ช่วยปาถูดูแลม้าด้วยแต่ก็ไม่ได้มีแค่เรื่องม้าเพียงอย่างเดียวเพราะเปาก็ได้บอกว่าทางการมีคำสั่งให้ทุกคนช่วยกันกำจัดลูกหมาป่านั่นก็เพื่อที่หมาป่าจะได้ไม่มารังควานการเลี้ยงสัตว์ของพวกเขาซึ่งคำสั่งที่สั่งมามันก็เป็นกฎหมายเผด็จการจากการปกครองแบบเลี่ยงไม่ได้ทุกคนก็เลยต้องไปตามหาลูกหมาป่าและพอเจอก็จับมันหมุนหมุนหมุนจนมันลอยและเลี้ยวร่วงลงมาตายแบบเมาหัวอยู่แบบนั้นแม่งโคตรโหดตามมาที่พระเอกกับหยางที่กำลังเฝ้าฝูงแกะกันเหมือนเดิมแบบน่าเบื่อแต่จู่ๆน้องหมาเฝ้าแกะก็เห่าเพราะว่าเห็นหมาป่ามาใกล้กับฝูงแกะเขาทั้งคู่เห็นแบบนั้นก็รีบควบม้าตามหมาป่าตัวนั้นไปแล้วมันก็ทำให้เขาทั้งคู่ไปเจอกับรังหมาป่าเก่าที่ตอนนี้หมาป่าตัวเมื่อกี้มันก็ลงมาแอบอยู่ในรังนี้นะครับแต่เขาทั้งคู่ทำอะไรไม่ได้เพราะหมาป่าตัวนี้ก็ไม่ได้โง่แล้ววิ่งหนีออกรูสำรองไปหน้าตาเฉยเออกูหลอกมึงไอ้พวกมนุษย์แล้วพอถึงวันต่อมาพระเอกกับหยางก็พากันมาซุ่มดูหมาป่าตัวเดิมจนทำให้เขาเห็นรังที่แท้จริงของมันจนได้ซึ่งเขาทั้งคู่ก็รอมันจนออกไปหากินและพอได้เวลาพระเอกก็มุดเข้าไปในรังของหมาป่าแล้วมันก็ทำให้เขาได้ลูกหมาป่าออกมามากมายแต่จู่ๆก็มีตาแก่ค่ำเครือที่เชื่อฟังคำสั่งของทางการรอมาได้ไม่ทราบสาเหตุและไอ้ตาแก่นี่ก็ไม่รอช้าจับลูกหมาป่าทั้งหมดมาหมุนหมุนหมุนตามสเต็ปเดิมจนน้อนหมาป่าตายเกลี้ยงไม่เหลือหรออ้าวอะไรของมันวะซึ่งมันก็ทำให้พระเอกต้องเสียใจเป็นอย่างมากที่เขาเอาลูกหมาป่าออกมาตายแบบที่ช่วยอะไรไม่ได้เลยแม่งใครมันจะไปรู้วะอยู่ดีๆก็หมุนเอาหมุนเอาแล้วพอไอ้แก่นรกนั่นกลับไปพระเอกก็มุดกลับเข้าไปในรังเพราะว่ายังมีลูกหมาป่าเหลืออีกหนึ่งตัวเขาก็เลยบอกกับหยางว่าเขาจะรับผิดชอบลูกหมาป่าตัวนี้เองแล้วพอกลับมาถึงเผ่าพระเอกก็พาลูกหมาป่ามากินนมจากแม่หมาเลี้ยงแกะแบบที่ให้หยางปิดตาแม่หมาเอาไว้เพราะกลัวว่ามันจะกัดลูกหมาป่าเออกินอึกสองอึกคงไม่เป็นไรแต่หยางก็บอกว่าอีกไม่นานทุกคนจะรู้และลูกหมาป่าตัวนี้จะต้องสร้างปัญหาให้พระเอกแน่ๆแต่พระเอกก็ไม่สนเขาก็เลยไปขุดหลุมทำโพรงให้ลูกหมาป่าอยู่แบบ วี ไอ พี เออมีหลุมส่วนตัววันต่อมาก็ได้เกิดลมพายุโหมกระหน่ำมาที่ทุ่งราบปาถูลูกหัวหน้าเผ่าที่แบบนั้นก็รีบควบม้าเพื่อจะไปดูฝูงม้าที่ตอนนี้ไอซาเฝ้าอยู่คนเดียวและพอปาถูมาถึงเขาก็พบกับไอซาที่ตอนนี้กำลังมึนงงอยู่กับพายุหิมะแถมตอนนี้ฝูงม้ามันก็ตื่นกลัวพายุหิมะจนไม่สามารถควบคุมได้แต่ก็ไม่เพียงแค่นั้นเพราะเหล่าหมาป่าผู้หิวโหยก็วางแผนเพื่อเข้าจู่โจมและพอได้จังหวะฝูงหมาป่าก็แห่กันมาไล่ต้อนม้าตื่นพายุปาถูกับไอซาที่แบบนั้นก็พยายามควบม้าเพื่อคุมฝูงแต่มันก็ไม่ทันแล้วเพราะม้ามากมายก็พุ่งลงไปในบ่อแช่ฟรีซปาถูก็ไม่รู้จะทำยังไง เขาก็เลยยิงปืนขึ้นฟ้า แล้วมันก็ทำให้ม้าที่เขาขี่ต้องตกใจ จนทำให้ปลาถูร่วงลงจากม้าและสลบไปนั่นแหละครับม้าทั้งหมดของทางการก็กลายเป็นม้าแช่ฟรีซแม่งอย่างกับท็อปปิ้งส่วนปลาถูก็ไม่รอดเช่นกันเพราะหลังจากที่เขาสลบไปก็ไม่มีใครมาช่วยสักคนก็เลยกลายเป็นปลาถูแช่ฟรีซแบบนี้ไอ้เปาที่เอาม้ามาให้เผ่านี้เลี้ยงก็มาเห็นว่าม้าของทางการกลายเป็นแบบนี้ไปแล้วมันก็โวยวายด่าทุกคนเป็นโชดแต่คนที่โดนหนักที่สุดก็คือไอซาเนื่องจากม้าของมันตื่นกลัวและพามันวิ่งไปไหนก็ไม่รู้แต่พระเอกก็พยายามเข้ามาห้ามด้วยเหตุและผลแล้วบอกว่าปลาถูน่ะทำเต็มที่จนตัวตายซึ่งมันก็ทำให้เปาอารมณ์เย็นขึ้นมานิดนึงและอีกสักพักพวกเขาก็เอาศพปลาถูกลับบ้านแต่ในระหว่างทางศพของปลาถูก็ร่วงลงจากเกวียนปีริกพ่อของปลาถูก็บอกกับพระเอกว่าจุดนี้เป็นจุดที่ปลาถูต้องการและธรรมเนียมของพวกเขาก็คือการกลับสู่ธรรมชาติเนื่องจากชาวมองโกเชื่อว่าพวกเขากินเนื้อมาทั้งชีวิตและพอถึงเวลาตายก็ต้องคืนเนื้อให้กับทุ่งหญ้าเออง่ายดีทิ้งไว้ให้มดให้หมาแดกเวลาต่อมาเขาก็ได้มอบหน้าที่ของปลาถูให้กับปีริกทั้งทั้งที่ตอนนี้ไม่มีม้าและสักตัวและในขณะที่กำลังคุยกันจู่ๆฝูงหมาป่าก็พากันหอนจนเสียงดังลั่นซึ่งมันก็ทำให้ลูกหมาป่าที่พระเอกแอบเอาไว้หอนตามฝูงเก่าของมันเช่นกันเอออยากเป็นนักร้องประจำเผ่าและมันก็ทำให้คนในเผ่าได้ยินเสียงหอนอันมุ้งมิ้งของลูกหมาพวกเขาก็เลยพากันแห่เดินมาที่หลุมซึ่งมันก็ทำให้ทุกคนเห็นว่าพระเอกแอบเอาลูกหมาป่ามาเลี้ยงไว้ในหลุมแบบ วี ไอ พี แต่พระเอกก็บอกว่าที่เขาเอาลูกหมาป่ามาก็เพราะว่าอยากจะศึกษามันเพราะถ้าหากเราอยากจะชนะมันเราจะต้องรู้จักมันก่อนเออพูดดีมีเหตุผลแต่ปีริกก็ไม่เห็นด้วยเพราะชาวเผ่ามองโกดำเนินชีวิตตามแบบหมาป่าและนับถือหมาป่าว่าเป็นสัตว์นักล่าที่มีเกียรติเจ้าหมาป่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงมุงมิงไม่ได้แต่เปากลับคิดว่าเป็นสิ่งดีเพราะมันก็ได้เอาลูกหมาป่ามามัดไว้เป็นเหยื่อล่อแต่ก็ไม่มีประโยชน์เพราะพวกหมาป่าก็ไม่ได้โง่และจากไปแบบไม่สนใจใยดีลูกหมาตัวนี้เลยเออไปแล้วหลอกพวกกูไม่ได้หรอกเวลาต่อมาชาวเผ่ามองโกตะวันตกก็ทำการเก็บข้าวของและกระโจมก็จะเคลื่อนย้ายไปตั้งหลักปักฐานกันที่ใหม่ตามวิถีของชาวเผ่ามองโกซึ่งพระเอกก็จะเอาลูกหมาที่เขาตั้งชื่อว่าเสี่ยวหลางไปด้วยอย่างที่เห็นก็บอกกับพระเอกว่าให้ปล่อยมันไปซะแต่พระเอกก็รู้ดีว่าถ้าปล่อยมันไปมันจะต้องตายแน่เพราะว่าพวกหมาป่าไม่ได้เห็นว่ามันเป็นฝูงเดียวกันเขาก็เลยจับมันขังเอาไว้ในตะกร้าแบบนี้แม่งที่มาของหมากระเป๋านี่ว่าเวลาต่อมาชาวเผ่ามองโกตะวันตกก็เดินทางมาถึงสถานที่ที่จะตั้งหลักปักฐานกันแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะมาช้าไปเพราะไอ้เปาเมื่อได้พาชาวมองโกตะวันออกมาสร้างหมู่บ้านตรงนี้พอดีแม่งโดนยึดที่หมดเลยแต่ปีริกก็บอกนะครับว่าที่ชาวตะวันออกหนีจากทุ่งหญ้าตัวเองมาก็เพราะว่าพวกมันทำลายทุ่งหญ้าตัวเองด้วยการเพาะปลูกจนทำให้ดินแดนแถบตะวันออกไม่สามารถปลูกอะไรได้อีกซึ่งมันก็ต่างจากชาวตะวันตกที่ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติแบบพึ่งพาอาศัยกันแต่ถึงกระนั้นก็ทำอะไรไม่ได้พวกเขาก็ต้องอาศัยอยู่ที่นี่เพราะมีทะเลสาบซึ่งพระเอกก็ได้ทำคอกล้อมเสี่ยวหลางและขุดหลุมแบบ วี ไอ พี ให้กับเสี่ยวหลางเหมือนเดิมและในแต่ละวันพระเอกก็ต้องแบ่งเนื้อในส่วนของเขาให้กับเสี่ยวหลางโดยที่เขายอมที่จะกินผักแทนถึงแม้จะไม่ชอบกินผักก็ตามและในทุกๆวันพระเอกก็จะพาเสี่ยวหลางออกมาข้างนอกเพื่อใช้ชีวิตซึ่งการสอนของเขามันก็ทำให้เสี่ยวหลางเห็นกับดักที่พวกมนุษย์ใช้ในการล่าสัตว์อีกทั้งยังสอนให้เสี่ยวหลางว่ายน้ำจะได้ไม่กลัวน้ำเวลาที่จำเป็นจะต้องว่ายในขณะเดียวกันที่พวกหมาป่าที่ตอนนี้พวกมันก็หิวโซจากการขาดอาหารเพราะไม่มีอะไรให้มันล่าเหมือนกับเมื่อก่อนอีกแล้วแถมพวกมนุษย์ยังทำกับดักมากมายจนทำให้ประชากรของหมาป่าลดลงอย่างรวดเร็วแม่งกูละเบื่อไอ้พวกมนุษย์ขี้เหม็นเวลาเขาผ่านไปเสี่ยวหลางก็ได้เติบโตขึ้นแต่ใช่ว่าการที่เขาทั้งคู่สนิทกันมากขึ้นมันจะทำให้นิสัยความเป็นสัตว์ป่าของเสี่ยวหลางหมดไป เพราะในวันนี้มันก็ดื้อและจะเข้าไปดมซากหมาป่าที่โดนกับระเบิดพระเอกก็เลยพยายามดึงโซ่มันไว้ไม่ให้มันเข้าไปตายแบบโง่ๆเหมือนหมาป่าตัวนั้นแต่นิสัยของหมาป่ามันก็ไม่เหมือนกับสัตว์เลี้ยงทั่วไปเนื่องจากตอนนี้มันคิดว่าโซ่ที่พระเอกใช้ล่ามมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องมันก็เลยต่อต้านพระเอกด้วยการงับเข้าไปที่แขนเออบังคับดีนักกัดแม่งเลยแล้วพอกัดเสร็จมันก็เหมือนจะรู้สึกเผ็ดพระเอกที่มันมันก็ไม่โกรธมันแถมยังชมว่าเสี่ยวหลังเป็นหมาป่าที่ดีเออกัดบ้างอะไรบ้างเป็นเรื่องธรรมดาและในคืนนั้นกัสมาสาวแม่ไม้ที่ผัวตายเพราะโดนแช่ฟรีซก็ได้มาทำแผลให้กับพระเอกเพราะเธอบอกว่าแผลที่โดนหมาป่ากัดมันมีพิษแล้วมันจะทำให้เนื้อตรงนั้นตายจนต้องตัดออกก็คือน้ำลายมันมีเชื้อโรคแต่พระเอกกลับมองกัสมาที่หวังดีไปอีกมุมหนึ่งเพราะว่าเขาแอบหลงรักเธอตั้งแต่ตอนเธอยังมีผัวแม่งแอบรักเมียเขาตั้งนานและเวรจริงๆซึ่งตอนนี้มันก็ประจวบเหมาะกับที่ผัวของเธอตายเขาก็เลยบอกว่าอยากจะสวัสดแก้กับเธอใจจะขาดแม่งโคตรหื่นแต่กัสมาก็ปฏิเสธเพราะว่าพระเอกไม่ใช่คนในเผ่าและเธอคิดว่าอีกไม่นานพระเอกจะต้องไปจากที่นี่เออไม่เอาดีกว่าฟันแล้วทิ้งวันต่อมาพระเอกก็เอาอาหารให้เสี่ยวหลงตามปกติซึ่งในตอนนี้ปายาลูกชายของกัสมาก็ได้มาแอบดูพระเอกอยู่พอดีพระเอกก็เลยให้ปายาคอยดูเสี่ยวหลางเอาไว้เพื่อไม่ให้ใครเข้ามายุ่งยากกับเสี่ยวหลางเวลาเขาไม่อยู่เออจ้างด้วยลูกอมแต่ก็เพียงเวลาไม่นานนักจู่ๆก็มีพวกเด็กๆแห่กันมาที่นี่เพื่อจะมาดูเสี่ยวหลางปายาที่ตอนนี้รับหน้าที่เป็นรปภก็บอกว่าเข้าไปไม่ได้แต่ก็เป็นเพียงแค่หน้าที่บังหน้าเพราะเด็กๆพวกนี้ก็ซุกลูกอมใต้โต๊ะนั่นแหละครับปายาก็พาทุกๆคนเข้ามาในกรงเพราะได้ลูกอมมาจนเกินขนาดแล้วมันก็กลายเป็นความซวยของปายาเพียงผู้เดียวเนื่องจากปายาโดนเสี่ยวหลางกัดแถมตอนนี้ยาเพนิซิลลินหรือยาฆ่าเชื้อในอนามัยแห่งนี้ก็ไม่มีจะรักษาเขาอีกพระเอกก็เลยต้องควบม้าถึงยี่สิบชั่วโมงเพื่อไปเอายาเพนิซิลลินที่คลินิกในตัวเมืองซึ่งพระเอกก็กระทืบหมอคนนี้จนได้เพนิซิลลินมาจริงๆแล้วพอเขาได้ยามาเขาก็ทำการควบม้าอีกยี่สิบชั่วโมงเพื่อเอายามารักษาปายาแม่งปวดตูดไปหมดและและในคืนนั้นที่หมู่บ้านพวกหมาป่าผู้หิวโหยก็ได้วางแผนบุกเข้ามาที่หมู่บ้านแบบหมดทางเลือกโดยที่พวกมันก็พยายามตะเกียกตะกายปีนข้ามกำแพงที่ขังแกะเอาไว้ด้านในและก็สำเร็จหมาป่าพวกนี้ก็เข้ามาแดกแกะในคอกจนอิ่มหนำสำราญทุกคนในหมู่บ้านก็เลยลงความเห็นว่าเสี่ยวหลางหมาป่าของพระเอกเป็นตัวที่เรียกหมาป่าพวกนั้นมากินแกะแม่งไม่รู้จะโทษใครโทษหมาไว้ก่อนแต่ในขณะที่เสี่ยวหลางกำลังจะโดนรุมกระทืบเปากับพระเอกก็มาห้ามพวกคนใจร้ายไว้ได้ทันซึ่งเปาก็บอกว่าห้ามทำอะไรหมาป่าตัวนี้เพราะว่าหมาป่าข้างนอกต่างหากที่เป็นศัตรูของทุกคนในขณะเดียวกันที่เปเรกที่ตอนนี้อาการสาหัสจากการที่ดันไปกู้ระเบิดเพราะไม่อยากให้หมาป่าต้องมาตายแบบนี้แล้วก็อย่างที่เห็นมันก็ทำให้เขามีสภาพเป็นแบบนี้แม่งไม่น่าเลยโกเปาที่แบบนั้นก็แทนที่มันจะคิดได้มันกลับโง่แค้นพวกหมาป่าซะอย่างนั้นแม่งโคตรมัวและก็ไม่รอช้าเปาก็ได้เกณฑ์เหล่าคนแม่นปืนมามากมายซึ่งมันก็รวมทั้งเรกที่โดนบังคับให้ไปดูการล่าในครั้งนี้ด้วยแม่งไม่อยากไปก็ต้องไปแล้วก็เพียงเวลาไม่นานนักหมาป่าโชคร้ายก็โดนไล่ยิงจากความเห็นแก่ตัวของมนุษย์ซึ่งการไล่ล่ามันก็เป็นไปอย่างต่อเนื่องแบบที่พระเอกไม่สามารถทำอะไรได้เลยและในตอนนี้หมาป่าฝูงนี้ก็เหลืออีกแค่เพียงตัวเดียวแต่เปาก็บอกว่าอย่ายิงมันเพราะว่าเขาอยากจะได้หนังของมันแบบไม่มีรูแม่งทรมานกว่าเดิมอีกซึ่งมันก็ทำให้หมาป่าตัวสุดท้ายต้องหมดแรงพระเอกก็สงสารมันมากเขาก็เลยเดินเข้าไปหามันแล้วบอกกับมันว่าให้มันหนีไปซะเพราะทางข้างหน้ามันมีแต่โขดหินจนรถไม่สามารถตามเข้าไปได้แต่มันก็ไม่สามารถไปได้และล้มตัวลงนอนแบบไร้เรี่ยวแรงพระเอกที่แบบนั้นก็เลยเข้าไปลูบมันแล้วบอกให้มันหลับให้สบายจากนั้นพระเอกก็ตะโกนบอกกับทุกคนว่าตอนนี้หมาป่าตัวนี้เป็นของเถิงเกอรี่ไปแล้วเถิงเกอรี่ในที่นี้ก็คือคำเรียกของสิ่งที่ชาวมองโกนับถือไม่ว่าจะเป็นท้องฟ้าทุ่งหญ้าหรือทุกสรรพสิ่งในธรรมชาติทุกคนที่รู้แบบนั้นก็เลือกที่จะปล่อยหมาป่าตัวสุดท้ายให้ตายอยู่ตรงนั้น และพอการล่าได้จบลงพระเอกก็เข้ามาดูใจปีริกเป็นครั้งสุดท้ายและก่อนที่ปีริกจะตายเขาก็ได้บอกให้พระเอกปล่อยเสี่ยวหลางเพื่อให้มันออกไปใช้ชีวิตและตามหาฝูงที่ยังหลงเหลือแต่พอพระเอกเอาอาหารมาให้เสี่ยวหลางกินเขาก็ไม่เจอกับเสี่ยวหลางซะอย่างนั้นพระเอกที่รู้แบบนั้นก็รีบวิ่งตรงมาหากัสมาเพราะว่าเขากลัวว่าเธอจะฆ่าเสี่ยวหลางเนื่องจากเสี่ยวหลางกัดลูกของเธอในวันก่อนแต่กัสมาก็บอกว่าเธอไม่ได้ฆ่าเสี่ยวหลางเธอเลือกที่จะปล่อยให้มันเป็นอิสระพระเอกที่รู้แบบนั้นก็โมโหมากเพราะว่าเสี่ยวหลางจากเขาไปแบบไม่ทันได้ล่ำลากัสมาที่แบบนั้นก็เลยปลอบใจพระเอกด้วยการเข้ามาจูบเขาแบบต่อเนื่องเออไอเสี่ยวหลางช่างมันรู้แบบนี้กูปล่อยมันไปนานแล้วเวลาต่อมาท้าวเผาก็ได้เอาศพของปีริกมาร่วงทิ้งร่วงขว้างตามประเพณีและพอทำพิธีทิ้งศพเสร็จพระเอกกับหยางก็เลือกที่จะกลับเข้าไปในเมืองเพื่อไปใช้ชีวิตในที่ที่เขาเกิดมาแม่งนึกว่าจะเอาแม่ไม้แล้วอยู่ที่นี่กูว่าและกัสมาทำไมไม่เอามันตั้งแต่แรกและก่อนที่พระเอกกำลังจะจากที่นี่ไปเสี่ยวหลางก็มาล่ำลาพระเอกจากระยะไกลเออโชคดีกูไปแล้วแล้วเรื่องราวก็จบหนังเรื่องนี้มีเค้าโครงมาจากเรื่องจริงของนักเขียนที่มีนามปากกาว่าเจียงหลงซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ได้เขียนหนังสือและมันก็ทำให้หนังสือเล่มนี้กลายมาเป็นสุดยอดวรรณกรรมของจีนอีกเรื่องหนึ่งที่ทั่วโลกต่างพากันยอมรับอ่ะแล้วพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ